ดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ ตรงกับวันเกิดของน้องเหมยนะคะ น้องเหมยก็จะมาเลี้ยงผลไม้พี่สร้อยเพชรนะคะ วันที่ 9 ธันวา ของทุกๆปีนะคะ วันนี้ก็จะมาเลี้ยงผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรกันนะคะ เดี๋ยวเราร้องเพลงให้พี่เหมยกันก่อนนะ
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เค้กวันเกิดปีนี้ก็จะเป็นเค้กของพี่สร้อยเพชรแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรกันนะคะยกให้พี่สร้อยเพชรกันนะคะ น้องลิ้นเราก่อนพี่ๆเขาจะ ป้อนผลไม้พี่สร้อยเพชรกันนะคะ เนื่องในวันเกิดปีนี้นะคะ ให้พี่สาวคนสวยได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ ขอให้น้องเหมยมีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็อวยพรให้นะคะ <laughs> เรียนเก่งๆนะคะ ก็คงไม่ซนแล้วเนาะโตแล้ว ใช่ไหม ตอนนี้พี่สาวคนสวยก็ได้ทานบุฟเฟ่ต์นะคะผลไม้ในวันเกิดของพี่เหมยเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้อยากกินด้วยเหรอ
ไม่ได้อยากกิน
ไม่ได้อยากกินนะ
อยากกินแค่ขนม
เอาอวยพรให้พี่เหมยว่ะ
ขอให้พี่เหมยมีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ
อุ้ย อุ้ยนะคะพี่เหมยต้องร่ำรวยด้วยนะ
พี่เหมยก็จะมีตังค์มาเลี้ยงผู้หนู
โอ้ยจะได้มีตังค์มาเลี้ยงพวกหนูโอเคโอเคนะ พี่สร้อยบอกเดี๋ยวจะเคาะหัวให้นะคะ
นี่ไปกินแตงกวาพี่สร้อย
เอาออกมาให้พี่สร้อยได้กินอร่อยอร่อยแล้ว น้องลิ้นออกมาแล้ว เป็นการเลี้ยงผลไม้ให้พี่สร้อยนะคะเนื่องในวันเกิดวันนี้นะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ขอพรจากคุณปู่คุณย่านะคะ คุณปู่คุณย่าก็มัดแขนให้
ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะคะคุณย่าก็จะเลี้ยงน้องเหมยมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ อันนี้ก็ไปคุณปู่บ้างนะคะ คุณปู่ก็จะอวยพรให้หลานนะคะ มัดแขนนะคะ ในวันเกิดก็ขอพรนะคะ ขอบคุณคุณปู่คุณย่านะคะ ที่ให้พรหลานนะคะ <laughs> นานๆนะคะ จะได้เห็นแบบนี้นะคะ โตแล้วก็จะไม่ค่อยแบบมากอดเท่าไหร่นะ <laughs> พี่สร้อยนะคะ ให้พรน้องหน่อยเนาะนะคะ พี่สร้อยได้ทานแล้วก็จะให้พรน้องเด้อ เคาะหัวแรงๆเลย <laughs> พี่สร้อยบอกยังกินอยู่ พ่อยังกินอยู่ เคาะดังๆเลยพี่สร้อยอะ เคาะ เคาะนะคะ โอ้ ให้พรน้องนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ
จุ๊บหัว
จุ๊บหัวด้วยนะคะ โอ้ย น่ารัก น่ารักนะคะ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แอบดูหน้าตาพี่เหมยด้วยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพี่เหมยด้วย ดูจุงจิง ดูจุงจิง
ก็อยาก อุ๊ย ก็อยาก
น่ารักมาก
ดูน้องยิ้มให้กล้องด้วย
โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย